การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดสิงห์บุรี งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดย คณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่ 3 อาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสิงห์บุรี หน่วยที่ 3 เรื่อง หัตถศิลป์จักสานเมืองสิงห์ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้
เดิมเลยที่ก่อนที่จะมาทำอ่ะเป็นช่างหัตถกรรม ก่อสร้างปั้นรูปเหมือน ตอนนี้ก็แฟนน่ะมาตกต้นไม้ ตกต้นไม้มาหลังหักทำอะไรไม่ได้ ก็หันมาทำจักสาน คือมียายทำอยู่ มีแม่เนี่ยก็ทำอยู่ประมาณ 40 ปีได้ ก็หันมาทำกันตรงนี้ เมื่อปี 45 ก็ขึ้นมาแบบผสมผสานงานคือยายเขาทำเป็นขาแมงมุม อยู่ตอนนี้ก็มาดัดแปลงเป็นมีฝาแล้วก็จำหน่ายทั่วไปเลยทีนี้ก็ไปเมืองทอง ไปเมืองทองก็ไปได้ความรู้มาเยอะก็มาจักสานกันก็ไปเมืองทองต่อมาเรื่อยๆมันก็อยู่ๆมาก็ได้ทุนจากนายกอ่ะ นายกบริหารทุนตำบลมา 80,000 ก็มาซื้อของอุปกรณ์ก็รวมตัวกันทีนี้รวมตัวเป็นกลุ่มจักสานขึ้นมาได้ก็ทีนี้เขาก็ทางอุตสาหกรรมก็ให้เงินทุนซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรมาเยอะเลยก็มีระดมพวกคนที่สูงวัยเนี่ยก็เข้ามาทำประมาณ 40 คน ก็ได้กระจายกันไปก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆทำส่งออก ส่งออกสวนตุจักรมั่งแล้วก็ศูนย์ประชีพ คือเราเป็นเครือข่ายของศูนย์ประชีพ คุณลุงแกก็ได้หัตถศิลป์ ป้าก็ได้เป็นเชิดชูครูช่าง ของศูนย์ประชีพ เนี่ยตอนนี้ลุงแกเสียแล้ว เสียไปได้เกือบปีแล้ว
ลักษณะเฉพาะของงานจักสานในจังหวัดสิงห์บุรีมีลักษณะยังไง
ก็จะมีที่ดังๆมันคือกระเป๋ากับขันเขี้ยนหมากหม้อ ที่ดังๆเลยอ่ะ เป็นเขี้ยนหมากจิ๋ว อ่ะเขี้ยนหมากจิ๋วที่ได้5 ดาว
ขั้นตอนในการผลิตและจำหน่ายเครื่องจักสานนะครับ เป็นยังไง
ขั้นตอนก็ต้อง มีแบบหุ่น นั่นแบบหุ่นเยอะเลยนะ จะมีแบบหุ่นแล้วก็เสียบ ซี่ทำหวายเสียบถึงจะได้สานได้แบบยายกำลังดึงหวายอยู่เนี่ย ถึงจะเป็นขั้นตอนกันต่อไปแล้วก็มาสาน